สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ MA Auto Review วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวแบบละเอียดของรถกระบะสายพันธุ์แกร่งจากแดนมังกร นั่นก็คือ JAC 4x4 Pickup รุ่นปี 2025 ที่มาพร้อมการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน รวมถึงการพัฒนาสมรรถนะที่น่าประทับใจมากยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ JAC 4x4 รุ่นปี 2025 โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัย ตัวถังได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง เส้นสายคมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ JAC เด่นชัดตรงกลางไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวดูโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ DRL แบบเลดที่เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้รองรับการใช้งานหนักและยังมีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่เหมาะกับการลุยทางออฟโรด กระจกมองข้างสามารถปรับและพับด้วยไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวในตัวล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ให้ความรู้สึกบึกบึน ยางแบบ All Terrain ที่พร้อมสำหรับทุกสภาพพื้นผิวด้านท้ายรถมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่แบบแนวนอนฝากระบะท้ายเปิดปิดง่ายด้วยโช้คช่วยผ่อนแรง และยังมี roll bar ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความสปอร์ตให้กับตัวรถ ในเรื่องของสมรรถนะ JAC 4x4 รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 166 แรงม้าแรงบิด 410 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ซึ่งสามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้ง 2H 4H และ 4L ตามความเหมาะสมของสภาพถนนระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงด้านหลังเป็นแหนบซ้อนที่ให้ความแข็งแกร่งในการบรรทุกน้ำหนัก และยังให้ความมั่นคงในการขับขี่บนถนนออฟโรด ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบช่วยเบรก ABS EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control เรียกได้ว่าครบครันเรื่องความปลอดภัยในระดับมาตรฐานสากล มาดูในห้องโดยสารกันบ้างครับภายในของ JAC 4x4 2025 ถูกออกแบบให้ทันสมัยและหรูหรากว่าที่เคย วัสดุภายในใช้หนังสังเคราะห์คุณภาพดี เบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านหุ้มหนังจับกระชับมือพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control จอกลางแบบสัมผัสขนาด 10.4 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto กล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา และระบบนำทางแบบ GPS เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และช่อง USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครบทุกตำแหน่ง ในด้านของความปลอดภัยนั้น JAC ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับมาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า เซ็นเซอร์ช่วยจอดทั้งด้านหน้าและหลัง ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งมาทางด้านหลังขณะถอย และระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เรียกได้ว่าให้ระบบความปลอดภัยมาแบบจัดเต็มเกินคลาส มาถึงในส่วนของราคา JAC 4x4 Pickup 2025 คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 899,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง 1,099,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยออปชั่นและเทคโนโลยีครบครัน ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่ง สมรรถนะการขับขี่เทคโนโลยีอัจฉริยะรวมถึงระบบความปลอดภัยก็ถือว่าคุ้มค่ามาก โดยรวมแล้ว JAC 4x4 รุ่นปี 2025 ถือเป็นตัวเลือก